ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตามคำเรียกร้องนะครับและก็ตามสัญญาที่ผมได้บอกไว้ว่า งวดนี้นะครับงวดนี้ผมจะมี2ตัวล่างมาให้ดูนะครับ คือจริงๆผมทำการ อัดวิดีโอไว้แล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรอีกนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเอาไปลงใน YouTube ได้ผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่อีกแล้วครับ <coughs> เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่ผมบอกว่า2ตัวล่างเนี่ยเขาเดินดีมาตลอดเป็นยังไงนะครับวิธีการคำนวณ ซึ่งอันนี้มันก็มีความใกล้เคียงกับงวดที่ คลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้เคยลงไว้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข2ตัวล่างนะครับ คือวิธีการคำนวณนะครับเพื่อนๆก็คือ เราจะใช้หลัก10 <coughs> ของรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับหลัก10บวกด้วยเลขบังคับนะครับ บวกด้วยเลขบังคับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เราดึงผลลัพธ์ตัวนั้นมาเลยครับเอาเฉพาะตัวท้ายนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วย เหมือนตัวอย่างตั้งแต่วันที่1เดือน9นะครับวันที่1เดือน9วันที่1เดือน9ในเลขที่ออกนะครับคือ62เราจะเอา62ตัวนี้แหละครับไปคิดในงวดถัดไปนะครับ คือเราใช้6บวกด้วยเลขบังคับคือ8ผลลัพธ์ได้เท่ากับ14เราดึง4มาตั้งไว้เลยครับดึง4มา แล้วนับถอยหลังไป2ตำแหน่ง แล้วก็นับเพิ่มไปอีก1ตำแหน่ง นับถอยหลังไป2ตำแหน่งก็คือ3และ2นับเพิ่มไปก็คือ5นะครับ ส่วน0ตัวนี้นะครับ0ตัวหลังสุดเนี่ย คือเลขจำนวนอะไรก็ได้ที่บวกกับเลข5เท่ากับ10คือมันก็คือ5แต่5มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอ5มันมีอยู่แล้วเราต้องใส่0นะครับเหมือนกับเราเริ่มนับแต้มใหม่นะครับก็คือ0จริงๆมันคือ0 1 2 3อย่างนี้นะครับเราไม่ใช่ว่าเราจะใส่ให้1นะครับเราต้องใส่0มันไม่เหมือนกันนะครับกับ เลขพวก ชุดอื่นนะครับชุดนี้เพื่อนๆสังเกตได้ดีนะครับผมจะอธิบาย รอบนี้รอบเดียวนะครับ <coughs> พอเราได้เลขจำนวนนี้มาแล้วนะครับคือ2 3 4 5 0เรามาจับคู่กันเลยครับ จะได้เป็น2 3 2 4 2 5 2 0 3 4 3 5 3 0 4 5 4 0 5 0ส่วนเราก็ต้องกลับตำแหน่งให้เขาด้วยนะครับกลับตำแหน่งให้เขา ก็คือจาก2 3จะได้เป็น3 2นะครับ จาก2 4จะเป็น4 2กลับให้เขาด้วยครับคือ3 2 4 2 5 2 0 2 4 3 5 3 0 3 5 4 0 4 0 5แล้วก็เรามีเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลก็คือเลข2 2 3 3 4 4 5 5 0 0ก็คือพวกนี้นะครับ เอามาใส่เบิ้ลให้เขาด้วยนะครับ <coughs> จะได้เป็นทั้งหมด25ตัวนะครับ จาก100ตัวคือ25ตัว ก็คือยังไงผมก็ต้องให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หากเพื่อนๆไป แผงสลากกินแบ่งเนี่ยครับ เพื่อนๆไปหยิบเลขจำนวนนี้นะครับที่อยู่ในเลขการคำนวณของเราเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่จะถูกมากกว่านะครับถูกมากกว่า เรามาดูนะครับงวดวันที่16เดือน9นะครับว่างวดแรกผมเริ่มทำให้ดูตั้งแต่วันที่1เดือน9นะครับพอ16เดือน9เลขที่ออกคือ42เรามาดู42ของเราใช่ไหมครับ42ของเรามีนะครับ ส่วนเพื่อนๆว่าทำไมมันเยอะจังนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมสูตรวิ่งล่างของผมเนี่ยผมไม่ลงก่อนนะครับเพราะว่า เลขการคำนวณของเขายังไม่นิ่งพอ ก็เลยไม่สามารถเอามาลงได้นะครับว่าจะตัดตัวไหนออกบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวเด่นตัวไหนที่เพื่อนๆชอบนะครับ เพื่อนๆก็เอาตัวนั้นแบบเป็นตัวหลักได้นะครับแล้วมาดูซิว่า มันจะตรงกับของผมบ้างไหม เพื่อเป็นการลดจำนวน การซื้อสลากนะครับ แต่เลขพวกนี้ ตั้งแต่วันที่1เดือน9นะครับในชุดทั้งหมดนี้เขาถูกมาตลอดเลยนะครับจนถึงวันที่1เดือน12นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไล่ไปให้ดูจนถึงงวดสุดท้ายแล้วกันนะครับงวดที่จะถึงงวดของวันที่16เดือน12ว่าแนวทางและทิศทางของตัวเลขเขาจะมีตัวเลขไหนบ้างนะครับ ส่วนวันที่16เดือน9 16เดือน9เลขที่ออกคือ42ของเรามีนะครับ42แล้วก็ใช้4หลัก10นะครับ4หลัก10ของรางวัลเลขท้าย บวกด้วย8 4บวก8เท่ากับ12นะครับคือ2ดึงลงมาเลยครับ2เอามาตั้งลดไปก็คือ1แล้วก็0เพิ่มไปก็คือ3แล้ว3บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ7นะครับจะได้เป็น1 0 2 3 7เราก็เลยมาจับคู่นะครับ จับคู่กันและจับคู่กันก็ได้0 1 0 2 0 3 0 7แล้วก็กลับตำแหน่งให้เขาด้วยนะครับก็คือ1 0 2 0 3 0 7 0 1 2 1 3 1 7 2 1 3 1 7 1 2 3 2 7 3 2แล้วก็7 2แล้วก็3 7แล้วก็7 3เลขกันเบิ้ลด้วยนะครับเพื่อนๆเลขกันเบิ้ลก็คือ0 0 1 1 2 2 3 3แล้วก็7 7พองวดประจำวันที่1เดือน10นะครับออก33นะฮะ ออก33เนี่ยมันมาตรงกับเลขเบิ้ลของเราอีกแล้ว เห็นไหมครับ เรามาคิดต่อเลยครับ วันที่1เดือน10 33 3บวกด้วยเลขบังคับ8ก็คือ11ดึง1มาเลยครับ1ออกมาแล้วก็นับถอยหลังไปก็คือ0แล้วก็9นับเพิ่มไปก็คือ2 2บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ8มาจับชุดครับ9 0 1 9 0 9 1 9 2 9 8 0 9 1 0 2 9 8 9 01 02 08 10 20 80 12 18 21 81 28 แล้วก็ 82 เลขกันเบิ้ลของเราคือ 99 00 11 22 88 นะครับ <coughs> พองวดประจำวันที่16เดือน10นะครับเลขที่ออกคือ98เห็นไหมครับ ในชุดของเราก็มีนะครับ98เรามาคิดต่อเลยครับ98เอา9บวก8เท่ากับ17ตั้ง7ลดแต้มครับ6 5เพิ่มไปคือ8 8บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ2จะได้เป็น5 6 7 8 2จับคู่เลยครับ5 6 5 7 5 8 5 2 6 5 7 5จับคู่จนหมดนะครับแต่อย่าลืมนะครับเราต้องเขียนเลขกันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเลขกันเอาไว้ก็คือจะมี5 5 6 6 7 7 8 8แล้วก็2 2นะครับพองวดถัดไปงวดของประจำวันที่1เดือน11นะครับออก86 86ของเรา มีนะครับจาก100ตัวพวกนี้จะตัดเหลือ25ตัวแล้วนะครับเหลือ25ตัว เรามาคิดต่อแล้วครับงวดประจำวันที่1เดือน11 เลขที่ออกคือ86 8บวก8เลขบังคับ เท่ากับ16 16เอามาตั้งลดไปคือ5 4เพิ่มไปคือ7 7บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ3จะได้เป็น5 4 6 7 3นะครับจับคู่กันจับคู่กัน ทั้งหมด25ตัวอย่าลืมเลขกันเบิ้ลนะครับคือ4 4 5 5 6 6 7 7แล้วก็3 3พองวดประจำวันที่16เดือน11นะครับออก44นี่ครับเลขกันเบิ้ลออก44 44เราใช้หลัก10มาเลยครับ10เนี่ยคิดในงวดต่อไปนะครับ4บวก8เท่ากับ12 12ดึง2มาครับ2ลดไปก็คือ1 0เพิ่มไปก็คือ3 3บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ7 จะได้เป็น0 1 2 3 7จับคู่ครับ0 0 2 2 0 0 0 2 0 3 0 7กลับตำแหน่งให้เขาด้วยนะครับ ก็จะได้เป็น25ตัวเหมือนเดิมนะครับ25ตัวพองวดประจำวันที่1เดือน12นะครับ เลขที่ออกคือ77งวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมา77 77ของเรามีนะครับเลขกันเบิ้ล เรามาดูสิครับว่างวดประจำวันที่16เดือน12เนี่ยเขาจะมีทิศทางที่จะไปออกในตัวเลขคู่ไหนนะครับ เราก็ใช้หลัก10ของรางวัลเลขท้าย2ตัวครั้งเลขท้าย2ตัวนะครับก็คือ7 7บวกด้วยเลขบังคับนะครับ7บวก8ก็คือ15 15เราดึงมาเลยครับ15 15นับถอยหลังไปคือ4แล้วก็3นับเพิ่มไปก็คือ6ทีนี้แหละครับ6บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ4แต่เผอิญว่า4ในงวดนี้ ในเลขที่เราต้องเขียนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องนับเพิ่มนะครับนับเพิ่มนะครับเพื่อนๆนับเพิ่มไปเรื่อยนะครับ4แล้วก็5 5ล่ะที่จะมาแทนเลข4ตัวข้างหลังเนี่ยครับ5เราก็มีอยู่แล้วนะครับ6ล่ะ6เราก็มีอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องใส่7จะได้เลข ทั้งหมด5ตัวก็คือเลข3 4 5 6 7เพื่อนๆทำความเข้าใจจุดนี้ให้ดีนะครับทำความเข้าใจจุดนี้ให้ดีนะครับ ว่าการเพิ่มเลขตัวหลังนี่แหละทำยังไงนะครับ ต้องทำความเข้าใจจุดนี้ให้มากๆนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวว่าทำไมไม่เป็นเลข4อีก หรือเป็นเลข5หรือว่านับอะไรเลข ถัดไปนะครับคือเราต้องเอาตำแหน่งเลขถัดไปนะครับ เพิ่มเข้าไปด้านหลังนะครับจากตัวที่ว่า เลขอะไรบวกกันแล้วเท่ากับ10นะครับ เราก็ต้องนับเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเรามาจับคู่กัน ก็จะได้เป็น3 4 3 5 3 6 3 7 4 3 4 3 5 3 6 3 7 3 4 5 4 6 4 7 5 4 6 4 7 4 5 6 5 7 6 5 7 5 6 7 7 6เลขกันเบิ้ลนะครับ3 3 4 4 5 5 6 6 7 7เรามาลุ้นสิครับว่างวดนี้เขาจะมาในเลขคู่ไหนนะครับ อันนี้มันเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อนๆจากสถิติที่ทำมานะครับมันเป็นแนวทางแล้วยังไงผมก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็ขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เน้นย้ำทุกคลิปนะครับผมขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่าโอกาสที่จะเพื่อนๆได้ตรวจรางวัลเนี่ยมันมีเยอะกว่านะครับมันมีเยอะกว่า แล้วเพื่อนๆท่านไหนนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้ก็25ตัวนะครับเพื่อนๆ25ตัวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตัดเลขทิ้งนะครับ ผมว่านะครับเลข33นี่เขาออกมาแล้วนะครับ33แล้วก็44เขาออกมาแล้วนะครับ77เขาออกมาแล้วนะครับ แต่เหลือ55กับ66เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าเขาจะออกมาอีกรอบก็ได้นะครับพวก33 44แล้วก็77เรามาลองลุ้นไปด้วยกันนะครับว่างวดถัดไปงวดประจำวันที่16เดือน12เนี่ย2ตัวล่าง น่าจะมาในคู่ไหนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษใน ไว้ในหน้าที่นี้นะครับเพราะว่าสูตรพวกนี้ก็เป็นการคิดคำนวณตัวเลขความน่าจะเป็นไว้ เดี๋ยวก็มาเจอกันในคลิป หลัก10นะครับคลิปหลัก10อันนี้2ตัวล่างผมให้เพื่อนๆไปก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆขอกันมาว่าขอ2ตัวล่างก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในหลัก10บนนะครับขอบคุณครับ